อยากสอบถามพี่ครับว่าเครื่องเนี้ยกระบวนการการทำงานของเครื่องแล้วก็ไอ้วิธีการทำ
นี้เป็นเครื่องกลั่นเหล้าระดับพรีเมียมนะครับคุณภาพสูงโดยหลักการคือเป็นเครื่องกลั่นที่มีสองอย่างมารวมกันระหว่าง pot still กับหอกลั่น นะครับ เป็นลูกครึ่งรวม two in one ในเครื่องเดียวกันนะครับส่วนล่างคือ pot still ที่หม้อต้มสารนะครับ ด้านในเป็นทองแดง นะฮะด้านในเป็นทองแดงที่สัมผัสกับสารเหล้าด้านนอกเป็นน้ำร้อนนะครับ เอาน้ำร้อนมาถ่ายเทหาความร้อนตัวน้ำสารเหล้ากับทองแดง แล้วจะเกิดการระเหยขึ้นมา ระเหยเป็นเหล้ามากับน้ำก็จะมากลั่นควบไปที่คอลัมน์นะครับตรงหอกลั่นนี้นะครับ กลั่นควบทีละชั้นทีละชั้นทีละชั้นขึ้นมานะครับก็ทำให้เกิดความบริสุทธิ์สูงดีกรีสูงขึ้นมาแล้วจะได้เหล้าที่มีคุณภาพสูงขึ้นมา แล้วมีระบบ reflux ก็คือบังคับตรงนี้นะครับใช้ระบบ pre-condenser ใช้น้ำหล่อเย็นเข้ามาช่วย เพื่อ บังคับให้แอลกอฮอล์ที่ระเหยขึ้นมาเนี่ยที่คุณภาพยังไม่ดีพอเขาก็ตกลงไปใหม่ แล้วก็เกิดการกลั่นตัวเข้ามาใหม่นะครับนี่ก็คือระบบ reflux ก็คือการ
ครับจริงๆนะในใจของผมผมคิดว่าผู้ประกอบการสำหรับตัวเล็กตัวน้อยเนี่ย ก็หมดความหวังที่ว่าเราต้องการที่จะผลักดันให้นายกของเราเนี่ย คุณพิธาเนี่ยขึ้นมาเป็นนายก แต่ว่าเราหมดความหวังว่า ตอนนี้ไปไอ้ตัวเล็กตัวน้อยเนี่ยที่ผู้ประกอบการทำสุราพื้นบ้าน ของจังหวัดน่านหรือภาคเหนือทั้งหมดเนี่ยครับ หรือทั้งประเทศเนี่ยครับ เราจะอยู่ได้ไหมว่าถ้าสมมุติว่า เราตั้งความหวังไว้แล้วว่าอยากจะให้นายกของเราเนี่ย ผลักดันไอ้ กฎหมายหรือว่าไอ้สุราก้าวหน้าเนี่ยไปได้ไหมได้ที่ทางไหนเนี่ยเราความหวังเราคิดอย่างนี้แต่ว่าตอนเนี้ย ถ้าสมมติทิธาไม่ได้เป็นเนี่ยไม่ได้เป็นนายก และเราชีวิตของประชาชน ทั่วประเทศเนี่ยจะหันทิศทางไปทางไหนนะครับตอนนี้ผมยังงงๆอยู่ว่าประเทศไทยมันเป็นอย่างนี้ผมว่าไม่ใช่อ่ะ เพราะว่าพวกเราเนี่ยตั้งความหวังไว้แล้วว่า นายกของเราต้องเป็นคนนี้ นะครับ ทุกวันเนี่ย ที่นายกทิธาไม่ได้เป็นเนี่ยเขาก็ด่ากันทั่วประเทศอ่ะ ครับจริงๆแล้วพวกเรานี่ก็ตั้งใจอย่างเงี้ยว่า อยากจะตั้งความหวังว่า ให้รายเล็กรายน้อยนี่มีรายได้ที่จะประกอบกับชีวิตประจำวันนี่ไหมครับแต่ตอนนี้มันหมดหนทางว่าเราจะไปทางไหนกัน นะครับเพราะว่าเราก็ไม่รู้จะไปพึ่งใครอะตอนนี้ครับ ครับ เราก็
คือความหวังที่คาดฝันวัดไว้ว่าสุราชุมชนมันจะต้องเกิดนะครับ
ใช่ครับ
กลายเป็นมืดมนไปหมด
ครับใช่ครับเพราะว่าไอ้มันหมดหนทางอะไรอะเราความหวังเราว่าเราต้องการที่จะอยากจะให้ สุราก้าวหน้าสุราประชุมชนนี่ก้าวหน้าไปต่างประเทศหรืออะไรก็แล้วแต่อย่างเงี้ย ครับเราอยากจะให้ สุราของเรานี่ก้าวไปไกลๆ ไม่ให้อยากจะให้ ถูกกดและก็ไม่ให้เรามีทางทำมาหากินอย่างเงี้ยครับ
เราก็เปิดทางให้เรา
เขาเปิดทางให้เราหน่อยนะครับ
ครับก็ไม่รู้ว่าคือรัฐบาล ที่ไม่ใช่ของก้าวไกลเนี่ยเราไม่รู้จะออกมาแนวทางไหนนี่ไม่ทราบ
ครับยังไม่รู้ว่าครับว่า8พรรคที่รวมกันอยู่เนี่ย จะดำเนินการเรื่องนี้ไปถึงไหนนะครับผมยังไงผมก็ขอฝากตรงนี้ด้วยครับ ครับ ถ้าหากว่า พรรคก้าวไกลไม่ได้เป็นรัฐบาลไม่ได้จัดตั้ง เป็นรัฐบาลเนี่ยผมไม่รู้ว่าทิศทางของสุราก้าวไกลจะไปถึงไหนนะครับ
ถ้าพรรคก้าวไกลไม่ได้เป็นรัฐบาล เรา หมดความหวังค่ะ น้ำตาคลอ ไม่รู้ทิศทางของพวกเราจะไปยังไง สุราพื้นบ้านสุราชุมชนที่ส่งเสริมเกษตรกร ให้มีรายได้ เราไม่รู้ว่ามันจะไปยังไง ต่อไปค่ะขอฝากความหวังด้วยนะคะ
ตอนนี้เท่ากับมืดมนไป ตอนนี้เท่ากับมืดมนไปหมดใช่ไหม
ตอนนี้มืดมนไปหมดค่ะ ขอฝาก สุราชุมชนด้วยนะคะ
นี่คือหม้อกลั่นนะครับเครื่องกลั่นเหล้านะครับเนาะเครื่องกลั่นเหล้าที่ทำขึ้นมาเพื่อผลิตเหล้าที่มีคุณภาพสูงระดับพรีเมียมหรือเรียกว่าเป็นหอกลั่นนะครับ วัสดุทำด้วยทองแดง นะครับทำด้วยทองแดงมีคุณสมบัติที่ว่า ช่วยให้เรื่องคุณภาพของเหล้าเราดีขึ้นดีกว่าสแตนเลสนะครับหอมนุ่มกว่าสแตนเลสนะครับเนาะ โดยการกลั่นเนี่ยโดยผ่านการกลั่นผ่านทองแดงแต่ละชั้นผ่านหอกลั่นแต่ละชั้นที่เข้ามานะครับมีระบบ reflux มาควบแน่นออกมาเป็นเหล้าเนี่ย นะครับ ด้วยหลักของหอกลั่นแล้วก็เป็นวัตถุทองแดง นะครับแลกเปลี่ยนความร้อนได้เร็วกว่าสแตนเลส ทำให้เหล้าเราเนี่ยถูกความร้อนน้อยแล้วก็ รีบกลั่นออกมา ได้เหล้าที่มีคุณภาพสูงกว่า และคุณสมบัติของทองแดงก็คือที่ดีของเขาก็คือ ช่วย absorb เอากลิ่นซัลเฟอร์หรือกลิ่นที่มีกลิ่นอบับในการน้ำหมักเราเนี่ยเอาไว้ ทำให้เหล้าออกมา หอมกว่านุ่มกว่านะครับ ครับช่างคนสารคามนะครับ
ชื่อเต็มๆครับ
ครับวีรพลครับ นะครับเราผลิตเครื่องกลั่นเจ้าเดียวที่ไหนนะ
ชื่อนามสกุลอายุ
เอาหมดนะ ครับ นะฮะนายสาครผิวละไมนะครับ เราผลิตเครื่องกลั่นนะครับ
อายุเท่าไหร่
50แล้วครับ
50ลดหน่อยไม่ได้เหรอครับ
ที่เดียวเจ้าเดียวเลยนะ
ใช่ครับเป็นเราเป็นเจ้าเดียวที่พัฒนาเรื่องเครื่องกลั่นเพื่อพัฒนาเหล้าชุมชนเราให้ไปแข่งขันกับเจ้าใหญ่เขาได้ไปสู่สากลได้ และตอนนี้ก็เป็นที่ยอมรับของ ชาวต่างชาติชาวฝรั่งที่อาศัยอยู่ในเมืองไทยมาพัฒนาเรื่องเหล้า ระดับพรีเมียมทั้งหลายแหล่ที่ขายดี ที่ทาง ผู้ประกอบการที่มีขายตลอดเนี่ยเหล้าระดับพรีเมียมทั้งหลายแหล่เนี่ยนะครับที่ขายหมดลงทุกวันนี้ คือเครื่องกลั่นของเราทั้งนั้นเลย นะครับคือเรามีส่วนร่วมในการผลิตด้วยหลักการของเครื่องกลั่นที่มีคุณภาพก็จะได้เหล้าที่มีคุณภาพสูงออกมาด้วยนะครับ